นี่มันๆรัวๆค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ผู้ใดอยากหูคำตอบว่าปลาใดเบิ่งให้จบเด้อค่ะเด้ออย่าเพิ่งคอมเมนต์ถามคำตอบมีอยู่ในคลิปบาวิดบอกอยู่จ้า
สวัสดีค่ะพี่น้องสุขุสุคน มื้อนี้สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะพาเขาโคกเขาป่าเด้อค่ะเด้อมื้อนี้เอาทุกอย่างที่กินได้ เป้าหมายคือแมงจีนูนแมงจีนูนแดงใหญ่เนาะค่ะเนาะไปไปเบิ่งไปลุ้นกันเลยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
ข้าว
เอฟ ซี ทุกๆท่านครับผม เหมือนเดิม
เข้าป่า
เขาป่าครับ
เอาทุกอย่างที่กินได้
เดี๋ยว ต้นไม้เพิ่นสิถามหานะ คิดฮอดกันคิดฮอดแห้งไปพี่น้องไปลุยกันครับ ทุกอย่างครับมื้อนี้แต่ว่าหลักๆสิเน้นจีนูนครับผมไป แม่นหยังเฮ้ย
ดอกแรกแหกหมาน
อุ้ย
เห็ดเพิ่งต้องออกตัวนี่
เฮ็ดเพิงตองครับพี่น้องออกแล้วห้วยบ่แม่น
โอ้ยเห็ดเพิ่งเขากำพาด
อุ้ยเขากำอีหลีอุ้ย
ป่าบ้านเฮาก็มีอยู่
อุ้ย บ้านเฮามีอยู่แต่ว่า
มันห่าง
นานๆที่
พ่อเทื่อนึง
พ่อแบบว่าปีละ สองสาม ดอกจังซี่แหมพี่น้อง
อือบ่ค่อยหมานนำเขาเจ้า
อืมอุ้ยเอาดอกแรกแหกหมานครับมาแล้วพี่น้อง
เห็ดไข่เห็ดไข่เห็ดไข่ขาว
ไข่ขาวครับ
สะโพกมันหอมดอกบ่ใหญ่กะซ้ำเอาได้คือเก่าเห็ดไข่ขาว
เห็ดไข่ขาวครับพี่น้อง อุ้ย เดี๋ยวเอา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 ดอกนี้ก่อน โอ้โหหอมแต่ว่า
หอมกำลังหอมแห้งเลยแบบนี้
โอ้ย เออ
พัด
โอ้ย
หอมหอมหอม
เอา เอาเก็บภาพนิ่งแล้วครับ ดึงเลย หวด จึ๊บเรียบร้อยครับเห็ดไข่ขาวพี่น้อง
พัด
นี่ เตรียมขวด มาขุดจีนู่นพร้อม เฮ้ย เห็ดไข่เขียว มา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  เห็ดไข่เขียวดอกงามงามดอกนี่พี่น้อง
พัดอีพ่ออีแม่ นี่มันต้อง
นี่ครับ
มันต้องออกมันต้องยั่งอยู่นั่นแหละหาแต่เว้นมือแม่
เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอภาพนิ่งนะ
เอ้า
เอาเก็บ
อือ โอ้ย ได้อีนู่นเอาโอ้น่ะได้เฮ็ดเอาเฮ็ดเลยค่ะพี่น้อง
อือ พ่อเห็ดเอาเห็ดครับพ่อหู้กินนู่นขุดหู้กินนู่นพี่น้อง เอา พ่อได้ไปปนใส่กันน่ะนะ อือ ฟ่อนอยู่ในร่องเลยพี่น้อง
บาดเต็มขาวเต็มเลย
นะ
มาอุ้ยผมเพิ่ง
เฮ้ยไปครับพี่น้องณหนองบัวนะครับมื้อนี้ บ้านหนองบัวเด้อป้านี่
โอ้ยข่อยขวาเอาเถอะ
มี มพี่น้อง
ฝุ่นก็มี
ใส่ทางไหน
ฝุ่นสงสัยบ่ได้คุณอีนู่นน่ะแหละ
เอา ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจ้าสองดอกซ้อนกันได้นี่พี่น้องเห็ดไข่ขาวครับ
สามสาม
สามตี
เออจะปากดังจะปากดัง
เต็มเต็มเลยบ่มีคนมื้อนี้ ปา
ขอดนั่น
ด
ปอ
อุ้ยอุ้ย
ปากดัง
นะ คนตื่นเต้นเนาะจักสิว่าจังไดแม่
อืม โอ้ย
โอ้สี่ดอกน้อย
โอ้ย สี่ดอกห้าดอกออกไปจุ่ม
เงาเดียวพี่น้อง
พาด
เต็มเต็มบ่เต็มเต็มบ่
หมุนดึงเอา
ดอกนี่ดอกใหญ่เด้นี่
พาดเออเออเออน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเออเออเอาเอา อุ้ยใหญ่ล้นเลยอุ้ยน้ำน้ำน้ำเดี๋ยวผมเอาน้ำออกให้เอา เอางาไม้มันบังก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
อื
ด
ม มันกำลังหอมแบบสวดเลย
อุ้ยหอมพี่น้อง หอมจนหื้น โอ้ย
อืม มือสั่นเลย
โอ้ยนี่ดอกหนึ่งพี่น้องป๊าดโต ซูนขิงเพิ่นนะพี่น้องหอมหวนหวนเลย
โอ้ไปเบิ่งพระธาตุไง
เฮ็ดกระได
ต่อนาอีกพระธาตุไง
นะ
อืมนี่
นี่ จานอีกใบหนึ่งพี่น้อง
อุ้ย
อุ้ย
เอ้า ว้าว
อุ้ย
เอ้า
ว้าย
ว้า นึกว่าแต่บ่มี
ว้าย อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย โอ้ยขอเก็บภาพนิ่งครับพี่น้อง เอาเก็บเลย
ไหน
หาขาพ่อพ่ออุ้ยหอม
หอมแห้ง
หอมแห้ง
หอมสุดๆ
โอ้ยอยากให้พี่น้องมาสัมผัสกินน้ำกันนะครับเฮ้ย
นะ
พุ่นอีกดอกหนึ่ง
โอ้ยมันจะมีตัวหนาไปเรื่อยๆเลย
พุ่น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  ไปสองดอก
เออ
นี่ครับนี่ละ
อืม
นำมาแล้ว ขาวล้วนๆขาวล้วนๆ
ขาวล้วนๆขาวล้วนๆ
แหม
ปาด
เอา
สุดยอดเลย
สุดๆครับสุดๆเลย
พี่ตัวหนาอีก
ไปลุยครับพี่น้อง
อีสามดอก
น่า
เออ
ไม่ ปวดละ
หอมหอมหอมแห้งอุ้ยเอาเสียมใบบนใดบนนี้
มันเคี่ยงน้ำเสียมนี่ละ
เนาะ
มาจะมาขุดที่นู่นน่ะนะ
เออนี่มันต้องบอกจังสีไหม กูกินนู่นมันจะได้เฮ็ด
เอา อื
อืม
มอีพ่ออีแม่
เห็ดไข่ขาวล้วนๆ
อุ้ยพูดอีกดอกหนึ่ง ยับไปหนาเรื่อยๆพี่น้อง
ป๊าดสุดยอดเลยค่ะพี่น้องมันหมานบ่คิดว่าสิหมานนี่นี่ เออ
ก็คิดว่าสิได้เห็นแล้วดินี่
เออ
คิดว่าเห็นอยู่แต่ว่าบ่ได้
อาจสิห่างคิดว่าคิดว่า
แม่นครับสิห่าง
สิได้ซบบ่ได้
โอ้ยวางดีๆเด้อเฮ้ยกีบดอกมันแตกเด้นี่ บ่เห็นเฮ้ยเอา เห็นแล้ว
เห็นบ่
เห็นแล้วครับมันช่องไปได้ซ้ำนี่พี่น้องหนาม
โอ้ยหาบ่งัดขาบ่เห็น
เออนั่นละถึกแล้วถึกแล้ว
เห็นบ่
นี่ ดอกแตกดอกบินมาเป็นหนังพี่น้อง
มกได้
หมกได้ครับ ไป ตามดากสาวเจยไปเลยครับพี่น้อง
มาแล้วครับพี่น้อง
พอเรื่อยๆครับพอเรื่อยๆ
เห็ดไข่ขาวล้วนๆ อืม ซื้อแบบนี้ พี่มาที่พี่อีก
ใส่
พี่จุ่มนึง
พอท่านเบิดอยู่นะ อุ้ยผึ่งลงมากพี่น้อง เอานี่
เนี่ยอุโมงค์
หน่อยๆพอต้องเอาเลย แต่ว่าจูมสองจูมนั่นเอาได้อยู่ มา อืม
อืมสุดยอดเลยครับพี่น้อง
ดอกน้อยดอกน้อยก็หอมคือกัน
หอมคือเก่าครับ
พี่น้องเรื่อยๆ
ขี้ดินขูไงทวนเลย
เออ
รู้สึกว่าสิเป็นไข่ขาวล้วนๆครับ
มื้อนี้ครึ้มคือฝนสิตก
เฮ้ยตกแน่เถอะ
ป๊าดคันตกมานี่ จัง
เต็มๆแล้วเห็ดไข่แล้วพี่น้องออก เคยมึงเห็ดดอกนี้ออก
โอ้ย เห็ดไข่ขาวเลย
เห็ดไข่ขาวครับ
ดอกเป็นไง
อืม
เห็ดไข่ขาว ดอกมันหน่อย
เอาดอกน้อยครับออกเป็นกอ
บ้านได้ซ้ำนี่แล้วไงสู้ซ้ำนี่
แม่น
จะเห็นเห็ดติ
เอาจับจับเลยจับเลย โอ้มันมันมืด
ว่าให้เปิดเปิด
เออนั่น นี่แหละพี่น้องอยู่น้ำพงอยู่น้ำจังซี่ล่ะ เห็ดเพิ่นออกก็ได้ เครื่องตาเหรอฮั่น
มาเบิ่ง
มันไงอยู่ในหันเลยนะ
มาเบิ่งนี่เออ
เปิดแฟลชซอย
หัวซักกระเทียมกิน กิ่งมันลุน อุ้ย
มือเด้ง
เบิดแล้วมั้งเบิดแล้ว
สอง สอง
บานน้อย
อ๋อใส่แฟตซอยครับพี่น้อง เพิ่นอยู่ในหลืบในถ้ำ
มีคนขอโขกกับปลา
ตูมใหญ่พี่น้อง มีเพิ่นก็มาคือกันนะครับแต่ว่าส่วนมากหลักๆตอนนี้คือเพิ่นมาขุดกินนู่นครับ
เหือ เหือ พี่ดอกนึงไข่ขาวล้วนๆเลยค่ะพี่น้อง
ผู้ยางน้ำกลนนั่นตีพี่น้องมันหื้นดังมันหอมแห้ง
ดอกตูม
ตูมมันสิเอาได้อยู่ครับพี่น้อง สามตูมอยู่นี่ นี่
ตูมเฮ็ดได้เลย
คิดว่าผมก็คิดว่าเฮ็ดนาเลยกัน อ๋อ
ก็เคยได้อยู่ตรงนี้
นี่ครับเอาไปย่างใส่กันได้พี่น้องเฮ็ดนาเลย
เพึ่ง
ใส่มึงใต้ดอก
นั่น
เฮ็ดเพิ่งหวาน
อืม
จังสี่ล่ะพี่น้องมันหอมดอกลักษณะนี้แหละครับ
เราจะมาขุดอีนู่นได้นี่
อืม
บ่ได้เอาแล้ว
เอา อันนี้ดอกตูมพี่น้อง ตามจริงก็เก็บได้หมดแล้วครับ ดอกนี้สิบ่เอานี่
นี่
บ่เอาถมไว้ โอ้ยอันนี้สิเป็นดอกแล้วนี่
สิเป็นดอกเลยแต่
เรื่องอันหมดเลี่ยแล้วนั่นน่ะ นี่ สองตุ่มครับ ตุ่มน้อยนั่นบ่เอา นี่แหละครับพี่น้อง
ไข่เขียว
เขียวกับขาวครับ ใส่กันเลยเขียวกับขาว หอมหวนหวนอู้ดอกนั่นคือปิ่นทั้งสันวะเฮ้ย
เบิ่งเบิ่ง
มึงสภาพกันน่ะ
เช็คเช็คสภาพเด้
เห็ดไข่ได้นี่พี่น้อง
นี่ดอกหนึ่ง
เดี๋ยวครับเออเดี๋ยว
โอ้ย
โอ้ย
โอ้
โอ้ยได้บ่เนาะ มึงกันน่ะ เอ้าเทียม
เขียว
<laughs> โอ้ยเน้นของหอมเลยเนาะเฮามื้อนี้เนาะ
งานของปน
แม่นครับของหอมของป่นของแซ่บ ถึงสิบ่มีเลียดบ่มีหยัง แต่ก็แซ่บพี่น้องเออ เน้นๆ จักดอกจักดอกจักดอกเฮ้ยจักดอก
ห้าดอก
ห้าดอก เอาเก็บเลยครับ
โอ้ หนึ่ง
อือ
เดี๋ยวฉีเหยียบได้ตัวไหน
นะ
เออ สอง
สอง ใส่ตัวไหนเอาตัวนี้ก่อน สาม
ดุดดิ่งขึ้นเออื
อ อ สี่หาอยู่น้ำกันพี่น้อง อ๋อ เห็ดไข่เขียว ปาดโถ พุ่นอีกดอกหนึ่งพี่น้อง หกพุ่นตัวนั้น แม่นบ่ฮึ นี่ดอกนี่เธอบ่เอาบ่นี่
อ๋อ ไหน
นั่นใบไม้บังอยู่นั่น
โอ้น่ะแม่นหกโอ้เห็นแล้ว
อุ้ย ผมก็ว่าอยู่
เห็นบัดพวกเก็บแล้วบ่เห็นหกดอกจุ่มนี่
นั่น
คือ ตาไม่ได้รองเลยนะคะ
สุดๆเลยนี่เต็มๆครับ
เฮ็ด ดอกเดียว โอ้ย
เฮ้ย สูนคิงเพิ่นบ่ได้เลยแม่พี่น้อง
หอมแฮง
ส่งกลิ่นหอมไล่คนเลยแม่ กินอื่นแค่แน่กินหอมนี่คนบ่หนีแล้วแล่นต่ำเลยเนี่ย เวิ้งเดียวเด้นี่พี่น้อง
ดอกที่แปด ดอกที่เก้า ปาดตรงที่เฮาได้มื้อนั้นนี่เพิ่น
นี่มัน
มื้อก่อนที่เฮาสิหยุด
สี่ดอกครับพี่น้อง
อืม นี่
หนึ่งดอก เห็ดไข่ขาวครับ ชมติดต่อกันไปเลยครับหน่วยห้าดอกคุณต้นนั้น
สอง
สองดอก นี่
สาม
สามดอก
อืม
สี่ดอก
ปุดเลย
และก็
เขียวเลย
เห็ดไข่เขียวครับ
บัวขาว
ห้าดอกครับผม เน้นๆและเน้นๆฮ่า
นี่ก็ได้ที่เก่า
ไข่เขียวอีกสามครับพี่น้อง
หมานเซยเลย
เออ
โอ้ย
มา
บอกคิดว่าสิ
หมานไหนยังไงแต่นี่เดี๋ยวนี้
ผีว่าแม่นอีกดอกนี่นี่นี่
ใส่ ใส่
นี่แม่น
เอาทั่วเอามา เอามาเอามา เจอแล้วเราจะปล่อยไว้ทำไมล่ะครับ เก็บเลยสิครับสี่ดอกครับพี่น้อง เห็ดไข่เขียว
นี่นี่นี่
นะ ดอกนี่ผมบ่เห็นดินี่ กำลังสิสาดกล้องไปดอกพุ่นกันนี่ โอ้ยพ่อยี่แม่
หมานบ่
เฮ้ย กายเครื่องแล้วพี่น้อง พุ่นอีกดอกนึงไป รับชมกันติดต่อกันเลยนะครับช็อตนี้
สาม
สามทีบ่เห็นครับดอกนั้นผมบ่เห็นผมเห็นดอกนี้ เก็บตัวครับรออะไรล่ะเธอ เพื่อ ห้ามกระพริบตาพี่น้องอย่ากระพริบตา อย่ากั้นหายใจสูดหายใจแห้งๆสิได้กินหอมน้ำพวกผม อ๋อ
โอ้ยดอกแข็งแข็ง
เดี๋ยวอ่อนซ้อนครับเนาะ เฮ็ดจังได๋ เดือนเมษาวันนี้แหม มันขนาดเป็นตะไดบ่ดอกนี่
ไข่ขาว ดอกหน่อย
เอาอีกแล้วพี่น้อง
เด้อบัดนี้
ตึงตึงตึง ห้อย
สี่ดอก เห็ดไข่ขาวนี่
เห็ดไข่ขาวอู้ยพี่น้องมึงเนี่ยเปียงดอกเห็ดไหม
ดอกหน่อยได้เอาไว้ถ่ายมันไง
ปาดดอกเห็ดแต่ละดอกแม่พี่น้อง โอ้ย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 ใบไม้กระบังกล้อง นี่นี่ใบไม้ใบหนึ่งเออขอบคุณครับ เอาเก็บภาพนิ่งเรียบร้อย ลงมือเลยครับบัดนี้พี่น้องปาดโถ หอมหวนหวนเลย โอ้ยหมองตีเลยครับเห็ดมือนี่
มันต้องทิ้งช่วงตัวเห็ดไข่
แมนครับ
เวลา
เห็ดไข่ขาวนี่เพิ่น
คันฝนบ่ตกมันต้องทิ้งช่วง
เห็ดไข่ขาวเพิ่นใหญ่ซ่า
ดอกน้อย
โอ้บ่เหยียบบ่เหยียบ สุย หากระไดตัวงาไม่แห้ง โอ้ย โอ้ยเอา
สิแหวกไปเท่าไหร่
นั่งวะ
นี่ไม่สิถือกีบดอกนี่
เอา เก็บเลยครับ โอ้ยมุมกล่องมุมนี่ไหม ปา ด
สะอ่อน
เออถ้าขนาดพวก พวกผมเป็นคนเก็บแท้ๆยังสะอ่อนเห็ดไหมพี่น้อง
อ่อนแล้วเนาะ
วุ้ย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  เอเด ถือว่าหมานเลยล่ะครับมื้อนี้หมานเลยล่ะนี่
มาสุดๆ
แม่นครับ ฮะ ฮะ จัดเต็ม ไข่ล้วนๆค่ะ ผลอีกดอกหนึ่งอยู่หลังสาวเจยคุณครับ ปึ๊บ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  อ๋อ
ผีไข่ไง
อุ้ยสามดอกนั้นผมบ่เห็น ตูมนี่งามพี่น้อง ตูมนี้สวยครับเอาเก็บ อ่ะเรียบร้อยไป อิ่มเลย โอเค เอาอีกตูมหนึ่งพี่น้อง
ตูม มันไว้ก็ได้เมื่อเฮือนเฮ็ดธุระธุลัง โอ้ ไข่ขาวล้วนๆค่ะพี่น้อง
<laughs> หัวเราะอย่างพอใจ หอมหวนหวน ไม่ต้องพูดถึงเลยครับเรื่องหอมพี่น้อง อืม บักพริกสดบักพริกอ่อน ย่างกี้ขัวก็ได้ ตำปนใส่กันกับน้ำปลาแดกผงชูรสห้อยลงไปดิอีพอ บ่ทันหมดเด้พี่น้อง
นี่กระตาเฝ้าไว้อยู่
อืม เฮ้ย
ยอด
งาม งามงาม
อือ
เออเอาดังไก่กับตาบ่ได้พี่น้อง รับรองวินหันผู้ใดแพ้กินชิวๆเห็ดไข่นี่ตี กินฉุนของเห็ดไข่นี่ตีเป็นลมเลย มันหอมแห้งโพด เห็ดไข่ขาวครับผม เอามานี่เปลี่ยนสีจักหน้อยพี่น้อง ชแวบเห็ดไข่เขียวครับ <laughs> เต็ม เอา หาสีแก้มน้ำจักหน้อยพี่น้อง
มันเป็นสีสัน
แมนครับเพราะเป็นสีสันมันขาวนวลครับโพดนะ แต่ว่าสาวเจอก็เก็บไปแน่แล้วล่ะไปไปเมืองเห็ดไข่ขาวดอกใหญ่ดอกพุ่น เสียมซักไว้แล้วพี่น้อง
โอ้ยกลางกลางเลย
<laughs>
โอ้ยไข่ขาว
นี่
โอ้ยจนว่า
จนจนหลุดออก
จนหลุดจนอันนี้
เงาเห็ดไข่นี่บ่ใหญ่เด้อพี่น้อง
เออ
เงาน้อยๆถ้าดอกใหญ่ๆอีหลีนี่เพิ่นมักสิล่ม
บ่แม่นเขาหมานบ่คือมันอันนี้ บ่แม่นเขาหมานหล่นตาเขาบ่
จาก
เออ
คือสิตั้งไว้งามแท้ซั่นน่ะ
เนาะ
อืม
แสดงว่าหมด หมดแก่
เป็น เป็นเห็ดเฮาเนาะ
เห็ดไข่เห็ดสาวเจ้ย
บ่เชื่อก็ต้องเชื่อครับพี่น้อง เห็ดมีเจ้าของ อุ้ยยอดผักติ๋วเด้นั่นพี่น้อง
อืม
งามก็งามยอดผักติ๋วก็ได้อื้อ แต่อ่อนซ้อนคักซะ นี่แต่แนวงามๆมื้อนี้ อ๋อ
เห็ดกอแดงงามๆ
อืมมันงามมันสิย่างกายไปก็จักจังใดแม่พี่น้อง เอาดอกบานก่อนเฮ้ย
ไข่ดอกบาน
นี่เด้ นี่เดี๋ยวดอกงามสิพาพี่น้องไปเมืองที่หลัง
อืม
หนึ่งสองสามจ้าเอ๋ เฮ้ย เอา ดอกตุ่มพี่น้อง
อืม
มีอีกบ่มีอีกบ่
จักเดี๋ยวหาก่อนเอ้ยมัน
เฮ้ย
จัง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 เลย
ไม่นึกไม่ฝัน ว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นพี่น้องหมานเสย
หมาเซยมอง
เอา
อุ้ย
เอาไหนๆก็ไหนๆแล้วล่ะ
อืม อันนี้ก็เลี้ยงขาขาวแท้ๆเลย โอ้ย มองเอาแล้วก็ดอกงามมาโหดเลย
อืม ตุ่มเห็ดไข่เขียวครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อืมอันนี้กิน
อืม เอา
อืมอืม
เอาเอาดอกน้อยก่อน
อืม
อึ๊บนี่ดอกใหญ่พี่น้อง
ขามัน
เฮ้ย เต็มตา เก็บเอ้ยเก็บ
อืมไข่ขาว
ดอกน้อยดอกใหญ่หอมเบิดพี่น้อง
เออ
ปาดมีผู้ใดเต็มตาแน่เนาะมื้อนี้เนาะ
เต็มตาเสยมองเว้ย
<laughs>
แต่เพียงสายหลอกก็ใจจะไม่กล้าอยู่ฝั่งพูนขุดจีนูน
ขุดจีนูน
หมูเฮามาลองงมงมเสียงดวงเบิงก็ว่าสิมาขุดจีนูนแหละ
ครับ ก็หลักๆก็คือขุดจีนูนล่ะครับมื้อนี้เอาไปเอามามันจักจังใดบุ
เออ พอเฮ็ด
เออ
บัดทีนี้ก็ปลาเงียบๆ
วาสนาผลักดันไปให้พ่อเห็ดไข่
ปลาสีเงียบๆนำ
ครับก็เลยไหลยาวจนเต็มกระตาเอ
เออ
เล
ตาใหญ่ได้นี่
เอ้ย
มาโอ้โหเฮ็ดแดง
<laughs> งามแฮง
ดอกแข็งๆ
เอา โอ้ยพี่น้องเห็นเห็ดนำบ่ เอา โอ้เออเออเออหัวซักหัวขวมซะ อืม อืม
อืม
เออดอกหนาๆตึงๆเนาะ
โอ้ย
งาม
ดอกงาม ดอกนี้เกิดแบบลอยๆเนี่ย
แม่น
ขาถือกันนั่นขาถือแข็ง
นั่น
ถือเหยียบ
ไข่ขาวอีกแล้วพี่น้อง ล้วนๆ
เนี่ย
อืม อยู่พุ่นดอกหนึงติ
บ่ทันได้บ่ทันได้
โอ้
หารอบข้าง
ดอกนี้ดอกใหญ่
แต่มันหนาแต่ยังซองสอดอีกเนาะ
อืม ครับ
อาดขา
ห่วย ดึงบ่ขึ้นเลยติเฮ้ย
เออ อาดกระเบิ่งติล่ะ
อู้ยบักยาวเลยอู้ย
เบิ่ง ขาอย่างใหญ่ๆ
อีพ่อ
อย่างลึกเลยขา อืม
โอ้โหดอกตูมพี่น้อง
อืม สวยงามๆเลย
อืม โอ้ย
แบกทั้งเสียม
แบก
ถือทั้งกล่อง
กล้องกระทราย
หนึ่งสองสาม สี่ห้า หกไป
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดนะ
ครับ
อ่ะไล่มาเบิ้ง
เจ็ดดอกคักๆแน่ๆนี่พี่น้องเห็ดไข่ขาวพี่น้อง
อ๋อดอก
บ่แม่นแปดพุ่นติหนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ดอกพี่น้อง ใจเย็นๆนะจ๊ะ ครับดอกตูม บ่แม่นเก้าดอกพุ่นติ
เอ
จักจักดอกแล้วก่อน
เอล่ะอันนี้หา
ห้า หก เจ็ด
อ่าบ่ต้องบ่ต้องปิด
บ่ต้องปิดเลยบ่ต้องปิดเลยเจ็ดแล้วเนาะ
เออ
แปดข้างหลังพุ่น
โทษนะ
แปดดอก มาเอาดอกที่เก้า
เอื้องนะ
เว้ย ย่านพี่น้องวินตานะ
ค่อยๆโจมพี่น้องหมุน
เอาหมุนตาไปน้ำเด้อพี่น้อง สิบดอก
เก้าสิบ
เอา
เก้า
บ่วินเนาะ
บ่บ่ ไปบ่วิน
เออแม่นแล้วเฮา สิบดอกพี่น้อง
หอนนี่ โอ้ยหมูนี่สิบดอกโอ้ ตั้งเลย
ย่านดอกมันมุนพี่น้อง พอเรื่องเต็มมันเต็มแล้วล่ะเหลือแต่สิพูน
ป้ากระตาเบอร์ใหญ่ กระตาพี่นุ่งกระตาเจนุ่งมัน กระตาแบบกระตาอีพ่ออีแม่กระตาเลยเลยนี่
กระตา เจนงสไตล์เจนงครับผม
เออ
ช่อง YouTube อีกช่องหนึ่ง
หนามันกินเนี่ย
กระตาแล้วก็หมานด้วยกันได้นี่กระตาพี่นงนี่ ไม่แม่นว่าบ่หมานนี่ครับนี่
ถูกค่ะ
เอามันคักๆกันนะมื้อนี้
อืม
ใส่อีกดอกหนึ่งเฮ้ย
นี่ดิ
นะ
อืม
อุ้ยดอกนั้นผมบ่เห็น ขอโทษหลายๆขออภัยคักๆแม่น
เห็นคือเก่าเคยเห็นเคยเห็น เคยแม่ ไม่คิดบ่ฝันเลยค่ะพี่น้องเชื่อบ่ โอ้ย
จังได้ยังว่าหมานหักหมานเนี่ย
โอ้ฟุกฟุกฟุก
พูนดอกตูมอีกเฮ้ย ไปไปเมืองดอกตูมครับพี่น้องมานี่
ที่ขาวก็มากเลย
ก็ถือว่ามื้อนี้มื้อมีโชคพี่น้อง
โชคสุดๆ
ครับโชคดีมากๆเลยมื้อนี้
โอ้ สามดอกที่ได้อยู่ดอกหนึ่งเลยนี่คือ
มึงก่อนมึงก่อน โอ้ยได้ดอกเดียวอีหลี ดอกขวามือกันเด้
นี่นะ
โอ้
เบิ่ง ความจริงก็อย่างใดแต่ว่าเอา
ดอกนั่นได้บ่นั่น
บ่เหี่ยวจุด
เบิดสิทธิ์ เอา เต็มตาแล้วล่ะเลือกเอาแต่ดอกงามๆครับดอกใดบ่เอาก็ปล่อยเป็นเชื้อต่อไป จุ่มนี่บ่แน่อาจสิสี่ดอกครับพี่น้อง
อืม
เดี๋ยวว่าท่านได้ โอ้ย ขอโทษครับ โอ้ดอกเดียว สามดอกซะนะ เห็ดไข่ขาวครับ นี่ดอกหนึ่ง
สาม
เออ นี่พอถ้าสามดอกนี่ก็ป่นอิ่มหน่อยได้นี่
อืม อีกหนึ่งค่ะพี่น้อง
ดอก ดอกนี้ก็งามพี่น้อง
อืม
เฮ้ยเสียงดึงขาดังปดโหลด เห็ดไข่ดอกนั้นคือออกริมแต่เฮ้ยบินเหรอ
นี่นะ
แมนครับ เออมาไว้กลางๆรถ สิบินหมดก่อน อ่าโหซี่ พูนกระตาครับ
อ่ะ นี่แหละ ยังไงล่ะ ไปถึงเมื่อละแหละย่างหารถแล้วค่ะพี่น้อง
ไว้หารถเหรอครับพ่อแล้ว เอาก่อนสิพ่อ
เก็บไปเรื่อยๆน้ำทาง
เอาให้กอแดงก่อน เห็นดอกมันงามมันนะ
อืม
เฮ้ย เฮ้ย
ดอกแข็งๆ เสื้อขาวเห็ดดินจ้ะ พี่โส
บ่แน่ใจ
โอ้โห เห็ดข้าวแป้ง
<laughs> เห็ดดินครับ
พอแล้วพอแล้ว พอแล้วล่ะค่ะพี่น้องมันหมานรัวๆเลยนี่หมานเห็ดไข่ขาวเห็ดไข่เขียวเห็ดโกแดงค่ะพี่น้อง ลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อคลิปนี้รัวๆบ่คิดว่าสิหมานปานนี้ได้นี่ ลาไปก่อนพอกันใหม่
บ่คิดบ่ฝันอีหลีครับ
คลิปหน้า ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะ ที่ให้กำลังใจสาวเจยโดยดีเสมอมาขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่านำเด้อค่ะขอบคุณจากใจค่ะสวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้อง สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ รักษาสุขภาพด้วย ด้วยรักและห่วงใยจากทีมงานสาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะครับพอกันไหมคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
ด้วยรักและห่วงใยจากปลาทู